ล้วนไหลลงแต่แม่น้ำน่าน สิ่งที่มูลนิธิน่านศึกษาทำเราทำเรื่องเล็ก แต่เราทำอย่างต่อเนื่อง ขณะที่กำลังจะพูดอยู่นี้ ผลิตภัณฑ์จักสานของน่านจะไปแสดงที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร ในสัปดาห์เดียวกับบางกอกดีไซน์วีคและเอเปกเราสามารถจะแก้ปัญหาเรื่องเล็กของจักสานเมืองน่านคือเรื่องของการขึ้นราทำให้จักสานเมืองน่านสามารถจะไปวางที่ตลาดยุโรปและสแกนดิเนเวียได้ เรื่องเล็กที่ผมพูดถึงก็คือการไม่รู้จักรากของตัวเองครับ การไม่รู้จักกำพืชของตัวเอง น่าจะเป็นอุปสรรคที่สำคัญที่สุด แล้วการเป็นเมืองสร้างสรรค์นั้นกับผมมองว่ายูเนสโกนั้นเราไม่ต้องดิ้นรนไปสมัครหรอกครับ เขาจะเอามาใส่พานให้เรา ถ้าเรารู้จักตัวเอง มูลที่น่านศึกษาตามปณิธานนายแพทย์บุญยงวงศ์รักมิตร เป็นนิติบุคคลที่ไม่แสวงหากำไร แต่สามารถที่จะทำให้การเรียนรู้ของคนน่านนำเมืองน่านไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สามารถจะระดมทุนได้ทำสัญญากับหน่วยงานภาครัฐได้ ผมขอเรียนให้ทราบครับจากพื้นฐานนักเศรษฐศาสตร์เล็กน้อยของผมนี้ ช่วงนี้ปี 2565 มูลค่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของจังหวัดน่าน รายได้จากการท่องเที่ยวอยู่ที่ 3,000 ล้านบาท แต่ค่าของเงินมันเล็กลงนะฮะ ค่าของเงินเล็กลงประมาณ 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าที่แท้จริงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็จะอยู่ประมาณ 2,700 ล้าน แต่จะมีการเติบโตปีละ 10% ก็คือปีละ 3,300 ล้านเป็นอย่างน้อย โจทย์ของผมที่วิทยาลัยชุมชนน่านที่สร้างความรู้คือทำอย่างไร 3,300 ล้านบาทนี้ถึงจะทำให้เด็กน่านนะครับ ถึงจะทำให้เด็กน่านเป็น organizer อย่างคุณหนุ่มข้างหลังนะครับเป็น conductor แบบครูนอตใช่ไหมครับ หรือสักวันหนึ่งก็อาจจะเป็นอย่างนะครับน้องกีตาร์ใช่ไหมครับ The Voice สิ่งเหล่านี้แหละครับ เขาจะได้ไม่ต้องทิ้งพ่ออุ้ยแม่อุ้ยไป เมื่อเช้าวันนี้ผมเอาตัวเลขเดียว 3,000 ล้านกับ 3,300 ล้านในปีหน้า ปีนี้ 3,000 ล้าน ปีหน้า 3,300 ล้าน หมอ